มาถึงในเรื่องของความหมายและก็ความสำคัญของวิทยานิพนธ์กันนะคะคุณดูชาร์ตความหมายและความสำคัญของวิทยานิพนธ์ค่ะคุณลองดูในส่วนของตัวชาร์ตที่ขึ้นหน้าจอนะวิทยานิพนธ์ค่ะตรงกับภาษาอังกฤษว่า thesis เนาะเราเข้าใจกันดีค่ะส่วนใหญ่ก็จะเรียกกัน thesis thesis อะไรประมาณนี้แต่ว่าเหมือนกับ thesisskill.com เว็บไซต์ของครูเนี่ยนะ <laughs> นิดนึงวิทยานิพนธ์ค่ะเป็นงานวิจัยซึ่งเป็นผลงานเขียนของนักศึกษาระดับปริญญาโทนะส่วนปริญญาเอกเราเรียกว่าดุษฎีนิพนธ์แต่บางมหาวิทยาลัยค่ะก็จะใช้คำว่าปริญญานิพนธ์ในระดับปริญญาโทก็ได้นะคะขึ้นอยู่กับชื่อเนาะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ปริญญาโทปริญญาเอกนะคะถ้าในส่วนของวิทยานิพนธ์ที่ครูสอนนะครูจะใช้วิทยานิพนธ์จะใช้ศัพท์วิทยานิพนธ์เนี่ยอยู่ระดับปริญญาโทแล้วก็ถ้าเป็นปริญญาเอกเราจะใช้ว่าดุษฎีนิพนธ์ค่ะมีคำถามว่าวิทยานิพนธ์คืองานวิจัยไหมคำตอบคือวิทยานิพนธ์คืองานวิจัยค่ะแต่เป็นงานวิจัยของนักศึกษาที่ทำขึ้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะในระดับปริญญาโทค่ะการวิจัยตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า research นะคะ research ประกอบด้วย2คำประกอบกันมีคำว่า re กับคำว่า search ถูกปะ re มีความหมายอะไร again อีก anew ใหม่ over again อีกครั้งหนึ่งโอเคนะ search ล่ะมีความหมายว่าคุณเห็นในชาร์ตนะเยอะเลยปะเยอะเลยแสวงหาค่ะการค้นหาบางสิ่งการกระทำการได้รับความรู้การสอบถามการสร้างสรรค์ของข้อเท็จจริงเพื่อพยายามจากการตรวจสอบการวิจัยหมายถึง2คำดังกล่าวข้างต้นค่ะเราสรุปได้ว่าวิทยานิพนธ์หมายถึงการค้นคว้าศึกษาที่มีรูปแบบมีกระบวนการอย่างเป็นระบบค่ะทำไปตามลำดับขั้นตอนของการค้นหาบางสิ่งอย่างละเอียดถี่ถ้วนเชื่อถือได้เพื่อการได้รับเป็นองค์ความรู้ใหม่คุณสังเกตนะเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ถูกพัฒนานะคะที่ถูกผ่านการถูกพัฒนาขึ้นจากพื้นฐานองค์ความรู้เดิมตามกรอบของเวลางบประมาณขอบเขตการวิจัยของประชากรกลุ่มตัวอย่างที่ถูกต้องค่ะใช้แนวทฤษฎีที่ถูกต้องเป็นการศึกษาค้นคว้าในสาขาหนึ่งๆอย่างจริงจังเพื่อทดสอบแนวคิดใหม่เพื่อค้นพบข้อเท็จจริงใหม่ซึ่งนักศึกษาระดับปริญญาโทสามารถนำผลการวิจัยที่ได้จากการทำวิทยานิพนธ์นำไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจวงการอุตสาหกรรมการลงทุนการพัฒนาศึกษาการพัฒนา ศักยภาพของมนุษย์ การวางแผนงานค่ะ รวมไปถึงสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในทุกสาขาอาชีพ ซึ่งวิทยานิพนธ์นี้นะคะ เป็นงานวิจัยเพื่อพัฒนาพยายามค้นหาสิ่งใหม่ๆ สินค้าใหม่ๆ ทุกกระบวนการในการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เพื่อที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง การปรับปรุงหรือว่าจะมีอยู่เดิมนั้นให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป มาถึงหัวข้อค่ะ ความหมายและความสำคัญของวิทยานิพนธ์นะคะ วิทยานิพนธ์ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการวิจัย วิทยานิพนธ์ตรงกับภาษาอังกฤษว่า thesis คือผลงานเขียนของนักศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ วิทยานิพนธ์คืองานวิจัย งานวิจัยของนักศึกษาในส่วนของการเขียนวิทยานิพนธ์ค่ะ วิจัยล่ะ แสดงว่าวิทยานิพนธ์กับการวิจัยคือส่วนเดียวกัน แตกต่างกันตรงที่วิทยานิพนธ์เป็นงานวิจัยของนักศึกษา เป็นผลงานเขียนของนักศึกษาค่ะ Research วิจัย ประกอบไปด้วย2คำค่ะ คำว่า re กับคำว่า search re หมายถึงอีกใหม่ อีกครั้งนะคะ ส่วนคำว่า search ล่ะ เป็นการตรวจสอบ การค้นพบ การพยายาม การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การกระทำ การได้รับรู้นะคะ การสอบถาม การแสวงหา โอ้เยอะแยะเลย ถ้าเรารวม2คำนี้ใส่กัน ก็หมายถึงว่าวิทยานิพนธ์ค่ะ วิทยานิพนธ์คือการวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเป็นผลงานเขียนของนักศึกษาเป็นตัวหลัก ส่วนในเรื่องของการที่เราจะนำมาทำเกี่ยวกับในลักษณะของการนำไปใช้ล่ะ วิทยานิพนธ์นั้นได้รับการน่าเชื่อถือ การศึกษาที่เป็นรูปแบบ วิทยานิพนธ์คือการศึกษาที่เป็นรูปแบบ เป็นกระบวนการทำตามระบบ มีขั้นตอนที่ถูกต้องตามหลักมาตรฐานการวิจัยสากลค่ะ วิทยานิพนธ์นั้นจะทำขึ้นมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์เพื่อการที่จะนำเอาในส่วนของสิ่งต่างๆ ที่ได้จากผลการวิจัยนั้นมาใช้ในส่วนของงาน งานอะไรเอ่ย งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายอาชีพต่างๆ ในเรื่องของการพัฒนา ในเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขงานต่างๆ หรือการทำธุรกิจการลงทุนได้ทั้งหมดเลย นี่คือผลงานและความหมายของคำว่าวิทยานิพนธ์ค่ะ